แกะดูดิ
เปิดก็ถ่ายรูปเลยถ่ายคลิปเลย
นะไหนเลย
ของเขาให้เลยบอก
ดึงเลย
ฮะ
แค่แกงเลยบอก
โอ้ไปแหกยัง ใช่ได้อยู่อ่ะ
ในดูข้างในนะ โอ้เขาห่อนี่มาอีกทีเนาะ
ห่อมาอยู่ครับ
ฮะ ลอง
ยกมาค่อยๆดึงหลอกออกมานี่หลอกออกได้อยู่
เมื่อกี้ฝั่งไหนไม่รู้นะไอ้ที่มันดูเหมือนโผล่ออกมาฝั่งโน้นมั่งเนาะ
มาเดี๋ยว ตันนะ ตัน
ตัดเลยครับ
ตอนหันเนี่ย
เหรอ
โหตายแล้ว นะช่วยกันประกอบดูว่า
เอานี่ออกก่อนคือเด้อ
เดี๋ยวนี้ อันนี้ก็ใหญ่ขึ้นนะไอ้ตีนบันไดเนี่ยเนาะ
ชื่ออย่างที่หูพูดกันเลย
เดี๋ยว เห็นไหม
ซื้อนี่ก่อน
ร่อนจากข้างบนนี่
นี่
อ๋อ
ชิ้นร่อนทำไมกัน
มันก็ใส่นั่น
มานี่ เดี๋ยวปั๊บมานี่กันมานี่กัน
ร่อนนี่มันนี่เนาะ โอเค นี่ ก็พอไม่ได้นะครับ นี่ ของแบรนด์นี่นะครับสีเทาเดี๋ยวไปให้เขาทำ เบรกให้นะครับ เกียร์ โอเค 09125 สองคันครับจักรยานเสือภูเขาและจักรยานเสือหมอบครับ สีเทาหนุ่ม